ไปคุณคอตตันโอ้1,700ด้านครับผม เบียร์ขึ้นครับเบียร์ขึ้น ดันครับ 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 ไปครับ ดันครับ ดันกันไปเลย เบียร์สูง นั่นเน่ ไปครับ ลงมากินเหรอ ลงมากินเป่าฮะ โดดกินเบี้ยเปล่าเพื่อ นั่นแน่ดันครับดันครับงี้ต้องดัน ไปครับเชื่อมครับ พวกเรามีเยอะพวกเรามีเยอะ กินครับผม <laughs> มาขึ้นครับ น่าทำอะไร ทำอะไรเหรอ ดันกันไปครับเขาน่าจะเอาโคนลงมานะแต่ไม่ทันแล้วพี่หม่ำก่อน ลุกเข้าไปครับ ไปครับโคนขึ้นโคนขึ้น อยากกินก็กินมาเด้ก็กินปะล่ะ เอามาต่อโคนก็ได้นะเจ๊ จอครับจอครับ กินก่อนแล้วกันนะครับ จิ้มครับ ไปครับ โคนตายแน่นอนนะครับ โอเค ล้วงครับล้วงล้วงล้วงเขาเปิดไม่ได้อยู่แล้วล้วง เดี๋ยวเราจะกระดือแบบดิจิตอล <laughs> ปลายแดกมาแม่งเลย กินหม้อ กินเข้าไป นั่นแน่อาป้าโดดครับโดดครับ โยครับม้า โดดกันให้สนุก โอ้ต่อไปเฮ้ย ก็ต่อมาดิครับ กินกับบอย ทำไร ม้าไปตัว เชื่อมเชื่อม มันเชื่อม ทำไรทำไรพี่จะทำอะไร เชื่อมครับ แตกแม่งเลยดีกว่าเรือ กินเรือ เรือ โดนหม่อม เขาต้องเอาเรือกินนะครับ ไม่ก็ต้องเอาเรือหนีถ้าเอาเรือหนีมาก็หาย ถูกต้องกินเข้าไป ง่ายครับผม บอกเลยผมกินเรือนะครับ กินเข้าไป เขาต้องเอามากินนะครับผม โดดครับ โดดครับ ทำอะไรวะ กินดีครับ นี่ครับ เฮ้ยตายบอกว่าเดี๋ยวเกือบตายเกือบตาย ชักลงมาก่อนชักลงมาก่อน โอ้โหดีเว้ยเฮ้ยดีที่ยังแบบ ยังป้องกันทัน อ่ะป้องกันตาลุกก่อน อ้าวไม่ทันน้องจ๋าพี่ลุกกินมาก่อน หนีไปไหนครับหนีไปไหนครับ ต้องเอาให้คุ้มครับ ของแบบนี้มันต้องเอาให้คุ้ม กินแล้ว เสร็จแน่นอนครับเรามีเรือสองลำจะมาสู้อะไรกับฉันได้ ลุกแล้ว ทำไรต่อละ มา อยากต่อก็ต่อมา ต่อมาดิต่อมาดิกินปะล่ะ ฉันจะกินสองนะ <laughs> ป่ะเบียร์ลิมครับผม เม็ดไป มาไปครับ ดันครับผม จ่อไว้ ไปครับ ดันครับ ดันขึ้นไป ดันขึ้นไปโคน คุณขึ้น ดันขึ้นไป เอามากินครับ ชักลงมา เจ้าโดนแน่ ไปละ เตรียมแทง เดี๋ยวแทงมาครับผม แทงมาครับ แทงมา ด้านขึ้นไป ดันขึ้นไปครับ ไม่สนใจ รักษาลูกขบวนรบดีกว่า รูปหมากเราสวยกว่าเห็นนะครับ เอ้า ออก อ้าว หลุดแล้วครับนึกว่าออก โอเค ดันปิดไปเลยครับ ให้เม็ดเขาเสียจังหวะ เอ้ยโอ้เอาโคนมาแลกเลยเว้ย กินดีครับ ไปครับผมมา บังคับให้เขาโคนบังคับให้โคนเขาต้องเสียตำแหน่งนะครับ แล้วเราก็ไปละรีบเลยท่านผู้ชมไปครับ มาไป ไปครับผม จอไว้จอไว้ เขากระโดดมากินเม็ดได้นะครับเพราะว่าจะได้เปิดโคน มานี่ อ้าวไม่ยอมเปิด ไม่ยอมเปิดเว้ยเฮ้ย มาแล้วงั้นไม่ให้กินละ เราก็เสียสละเป็นเหมือนกัน โดดครับเสียสละครับผม <laughs> กินมาแล้วมันนั้นบุดวายแน่ๆ เลือกที่จะไปป้องกันตัวบน ไปครับ เฉียงเฉียง เอาตำแหน่งก่อนนะครับ กินเปล่าต่อเรือเปล่า ไอ้ม้าตัวนี้ยังไงก็ต้องตายอยู่แล้วท่านผู้ชม เพราะว่ารู้สึกว่า ช่องทางในการกระโดดมันน้อยเหลือเกิน เนี่ย เอาแม่งก่อนเลยครับชึก ตุย กินครับกินไปเลย ไปครับ แลกไปเลยครับผม เปรี้ยวครับ กินเปล่ากินเปล่า ไปครับหนึ่งตาครับ กินครับ ขุนเตรียมกระจายครับผม ผมจะตันแล้วท่านผู้ชม ผมเตรียมพร้อมดันแล้วเดี๋ยวเอาเบี้ยดัน โคนถอยไม่ได้ด้วยนะครับถอยซวยเลยครับไม่ได้ถอยไม่ได้ ตัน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 ทำอะไร อ่ะกินเข้าไปครับ ลองไงครับ ผมว่าเดี๋ยวเขาก็ทนไม่ไหวเขาก็ต้องกินมาเราใช่ไหม แล้วเรือเขาก็ถอยไม่ได้ด้วยนะครับ เรือเขาต้องกินม้าผมอย่างเดียว เจ้าน่าจะไม่รอดแล้วละ เพราะว่าถ้าเขาถอยเรือใช่ป่ะผมกระโดดมาลุกกินเรือได้นะครับเขาถอยโคนผมโดดมาลุกกินเรือได้ ยังไงก็คือโดนนะครับ เขาก็ต้องเอาเรือมากินม้าผมเนี่ยแหละ แต้มปลอดภัย <laughs> ในที่สุดก็กินจนได้อะกินครับรอเรือกินนะ ต่อป่ะพี่ต่อไหมต่อไหม ต่อนะครับกินครับ โคนแย่แล้ว โคนต้องรีบถอยครับ ลุกเราได้ปะลุกเราได้หนึ่งทีอ่ะทีมก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะมาลงมาลุก ขึ้นไปข้างบน ตีประชิดเลย ก็ต้องโดดมาลุกก่อนนะครับไม่นั้นช่วย ถ้าเอาโคนกินเบี้ยก่อนตายเลยผมเอาเรือกินปุ๊บมาเปิดไม่ได้ตาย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 หายเรียบ เจ้าไม่น่ารอดแล้วล่ะดูท่าทางอ๋อขอบคุณครับ